ครับผมวันที่รอคอยนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ผมได้ลงดันกิลด์กันมา 3 รอบนะครับ วันนี้นะครับมาดูครับวันที่รอคอยนะครับ จะเจออะไรนะครับ เราจะมาสุ่มดูนะครับ ว่าไอ้เจ้ากล่องกิลด์เนี่ย มันมีอะไรจะมีเกลือหรือมี ไอเทม rare นะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมเข้ามาในเมือง underground นะครับ มาที่เมืองที่เย็นๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่หัวอุ่นหัวร้อนกันนะครับ เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าจะได้อะไรครับ แรกนะครับกล่องแรกนะครับไปเลยครับ โอ้เย กล่องที่สองนะครับกล่องที่สองเกลือผ่านไปแล้วกล่องที่สอง เฮ้ย ไม่ได้ กล่องที่สามกันเลยนะครับกล่องที่สามกล่องที่สาม นะโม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  เฮ้ย สรุปนะครับสรุปวันนี้เกลือนะครับเกลือจริงๆนะครับ เรามันก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไอเทมอะไรต่อไปนะครับ ลงดันกิลด์นะครับ อย่างน้อยวันละ3รอบนะครับ เพื่อลุ้นไอเทมดีๆกันครับ วันนี้มีเกลือ 99.99 นะครับ วันหลังอาจมีเพชรซ่อนอยู่นะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ